ช่อง quarantrees สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับต้นหยกกำแพงเมืองจีน หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า Euphorbia lactea ครับ อ่า อันนี้เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ แดดก็ได้ แดดน้อยก็ได้ น้ำมากก็ได้ น้ำน้อยก็ได้ แต่ว่าห้ามแฉะนะครับ ก็ถ้าสมมุติปลูกไปใหญ่ๆเนี่ย ก็สามารถเอาลงดินแล้วก็เจอแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะครับผม หยกกำแพงเมืองจีนหรือ Euphorbia lactea นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะครับ ที่มีความเชื่อว่า การได้ครอบครองต้นหยกกำแพงเมืองจีนนั้นจะช่วยในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของค้าขายนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตอนเราไปได้มาก็ไปได้มาจากร้านขาย ต้นหยกกำแพงเมืองจีนโดยเฉพาะเลยนะครับ ในราคาที่ถูกมากๆ สองต้นห้าสิบบาท ครับ ตอนแรกมาเนี่ยก็ดีๆอยู่หรอกนะครับ แต่ตอนนี้เราลองสังเกตดูครับ หนึ่งสัปดาห์ที่เอามาตั้งไว้เฉยๆนะครับ นี่ครับเอียงเป็นแถบนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย เดี๋ยว คงจะต้องรื้อแล้วก็เปลี่ยนดินกันนะครับผม อ่ะโอเค เรามาดูกันแบบเร็วๆนะครับ ว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เทออกมาเลยดีกว่า อ่ะก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า ใครที่จะมาทำต้นหยกกำแพงเมืองจีนนี้นะครับ จะต้องใส่ถุงมือครับ เพราะว่ายางของต้น Euphorbia lactea หรือหยกกำแพงเมืองจีนเนี้ยมันเป็นพิษนะครับ ถ้าโดน มือหรือโดนตาเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับผม ต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ แล้วก็ ลองเทออกมาดู ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง พอเทออกมาก็เห็นทันทีว่า <laughs> ไม่มีรากครับ <laughs> ที่ร้านตัดมาปุ๊บปักเลยครับผม มีหน้าล่ะ เอียงขนาดนี้ โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ เราจะ ขออนุญาต ตัด ตัด ตัดแต่งเขาใหม่นะครับ ตัดรากออกไปใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะ จะใส่ดินใหม่เลยแล้วกันนะครับ เราใช้ที่ตัดกิ่งนะครับ ที่ล้างแล้ว ปึ๊บ ตัดเลย มียางนะครับ เราก็ต้อง ด้วยความที่ยางเป็นพิษนะครับ เราคงจะต้องพักให้ยางเนี่ยหายหยดก่อน โอเคครับผม ก็หลังจากที่เราพักให้ยางหยดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาลง ปลูกเลยนะครับ ส่วนผสมดินที่เราใช้เป็นประจำนะครับ ก็คือ ดินแคคตัสครับ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ครับ มะพร้าวสับนิดหน่อยครับ กากกาแฟนิดหน่อยครับ คลุกให้เข้ากัน รองก้นด้วยมะพร้าวสับ หินภูเขาไฟเบอร์สอง โกยดินเข้าไป ปักต้นหยกกำแพงเมืองจีนเพื่อนรักของเราไว้ตรงกลางนะครับ แซมหินภูเขาไฟเบอร์สองไว้ด้านบนเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้ว กับ หยกกำแพงเมืองจีนครับ หรือ Euphorbia lactea แล้วก็ เราก็จะอนุบาลอันนี้เข้าไว้นะครับ จนมันแตกกิ่งก้านถ้าเกิดใหญ่กว่านี้แล้ว ก็คาดว่าจะเอาไปลงดินครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรก็ สามารถ ไลค์ คอมเมนต์ Subscribe แชร์ต่างๆได้หมดเลยนะครับผมอยากได้รู้เรื่องอะไรอยากให้ทำต้นอะไรก็บอกได้ครับผม ตอนนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้เฮ้